สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงโปรแกรมซ้อมนะครับโปรแกรมซ้อมที่จะทำให้คุณสามารถ ปั่นในระยะทาง 100 กิโลเมตรได้ ในเวลาที่คุณต้องการนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้100 กิโลเมตรนะ <laughs> จริงๆถ้าเราปั่นไปช้าๆเรื่อยๆนะครับปั่นไปพักไปใครๆก็ปั่นได้ถ้าเราจะปั่นนะครับ <laughs> แต่นะครับสำหรับ การปั่นที่แบบว่าโอเคอาจจะปั่นรวดเดียวจบนะครับไม่มีการพักและในเวลาที่คุณพอใจอย่างเช่นการแข่งขันย่อยๆการแข่งขันในระดับ สมัครเล่นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง มันค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับเป็นการปั่นที่จริงจังนะครับไม่ใช่แบบว่าปั่นไปหยุดไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโปรแกรมซ้อมเพื่อให้เราปั่นได้100กิโลเมตรเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับโอเคเรามาดูกันเลยนะครับกับตัวโปรแกรมซ้อมจักรยานนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถปั่นได้ระยะทาง100กิโลเมตรนะครับ100กิโลเมตรอันนี้นะครับสำหรับคนที่ ได้ ฝึกซ้อมจักรยานมาพอสมควรแล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ย สักประมาณหลักปี2ปีอะไรอย่างนี้ผมจะแนะนำตัวนี้นะครับถ้าใครนะครับยังเป็นมือใหม่ถอดด้ามนะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตแนะนำเป็นเจ้าตัวตารางซ้อม50กิโลเมตรก่อนนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้นะครับเราก็จะได้แบบว่าไปซ้อม50กิโลเมตรก่อนนะครับแล้วก็พอ50กิโลเมตรเราแข็งแรงแล้วเราค่อยมาซ้อม100กิโลเมตรนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าความแข็งแรงของคนเราเนี่ยคือกว่าที่เราจะแข็งแรงปั่นได้100กิโลเมตรเนี่ยมันต้องใช้เวลาสะสมนะครับถ้าเราไปหักโหมตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นผลเสียกับร่างกายได้นะครับอันนี้ขออนุญาต แนะนำแบบนี้ก่อนนะครับผม โอเคเรามาดูนะครับว่าเจ้าตัวตารางซ้อม100กิโลเมตรเนี่ยก็คือใช้เวลาซ้อมนะครับก็คือ9สัปดาห์นะครับ9สัปดาห์เนี่ยก็คือสัปดาห์ที่9นะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่เรามีงานแข่งหรือนะครับหรือเราจะทดสอบตัวเองปั่น100กิโลเมตรนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยครับในการปั่น100กิโลเมตรเนี่ยหมายความว่าสมมุติว่าเราไปงานปั่นนะครับที่เขาปั่น100กิโลเมตรหมายความว่าเราไม่ได้หยุดพักไม่ได้แบบปั่นเที่ยวอะไรคือปั่นแบบค่อนข้างเอาจริงเอาจังนะครับก็คือแบบว่า ปั่นเร็วนิดนึงนะครับ แบบประมาณแบบว่า เป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่ใช่แบบปั่นกินลมชมวิวนะครับ100กิโลเมตรคือถ้าปั่นแบบนั้นนะครับคือไม่ต้องซ้อมอันนี้ก็พอปั่นได้นะปั่นไปพักไปปั่นไปพักไปเดี๋ยวก็ได้100กิโลนะครับอาจจะกลับมาบ้านแล้วก็เมื่อยๆนิดหนึ่งวันรุ่งขึ้นก็อาจจะ ปวดเนื้อปวดตัวแต่อันนี้คือปั่นแบบธรรมดาแต่สำหรับในโปรแกรมนี้เราเพื่อกึ่งแข่งขันนะครับกึ่งแข่งขันว่าให้เราเนี่ยสามารถปั่น100กิโลเมตรได้ในความเร็วที่เราต้องการนะครับผม โอเคก็คือ เจ้าตัวเนี้ยผมปูพื้นนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าเราแบ่งโซนซ้อมนะครับเราแบ่งโซนซ้อมเป็น5โซนนะครับโซน1 2 3 4 5นะครับถ้าใครที่ใช้ตัวหัวใจนะครับ Max Heart Rate นะครับก็คือค่าหัวใจสูงสุดในการซ้อมนะครับเราก็จะมีแค่4โซนนะครับซึ่งค่าหัวใจสูงสุดเนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับก็ง่ายๆก็คือว่าคำนวณนะครับก็คือเอา220ตั้งแล้วลบด้วยอายุนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นได้แค่เบื้องต้นสำหรับมือใหม่ครั้งแรกๆที่เราจะ ฝึกซ้อมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับโปรแกรมนี้สำหรับคนที่ มีปั่นจักรยานมาแล้วประมาณสักปี2ปีนะครับเพราะนั้นเนี่ย บางท่านยังใช้ Max HR อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาที่ชอบผมก็เลยแบบว่าใส่เอาไว้ให้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วแนะนำนะครับว่าถ้าไม่มีวัตต์เราใช้ LTHR ก็คือHeart Rate ที่เราสามารถ ยืนอยู่ได้เป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับเป็นตัวตั้งซึ่งก็มีเช่นกันเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้นะครับว่า LTHR หายังไงแล้วมันคืออะไรนะครับหรือถ้าใครใช้วัตต์ก็คือใช้เป็นค่า FTP นะครับหรือถ้าใครไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือใช้ค่าความรู้สึกนะครับเขาเรียกว่า RPE นะครับก็คือว่า โซน1ถ้าคะแนนเต็ม10นะครับความเหนื่อย1ถึง2นะครับก็ไล่ไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าสงสัยอย่างไรเราย้อนกลับไปดูคลิปพวกนั้นได้นะครับแล้วก็ ผมเนี่ยต่อไปเนี่ยผมก็จะเริ่มเลยนะครับว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็จะซ้อมตามโปรแกรมซ้อมตัวนี้นะครับเพื่อว่าใครสงสัยอะไรตรงไหนไม่เข้าใจนะครับมาดูในโปรแกรมซ้อมเราก็จะได้ ผมก็จะได้มาบอกให้ฟังเลยนะครับว่าอย่างเช่นวันอังคาร3คูณ12เนี่ยมันคืออะไรอะไรยังไงนะครับถ้าใครสงสัยเดี๋ยวเรามาดูคลิป การปั่นกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการซ้อมเนี่ยแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราซ้อมยังไงนะครับอย่างเช่นสัปดาห์ที่1นะครับคำว่าพักนะครับพักก็คือหยุดพักนะครับเราจะนอนเราจะ ไปเดินเล่นเบาๆอะไรแล้วแต่นะครับแต่ว่าเราไม่ปั่นจักรยานนะครับหน่วยในการซ้อมของเราเนี่ยเป็นนาทีนะครับเพราะนั้นเนี่ยพักก็คือ0นาทีนะครับไม่มีนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูวันอังคารนะครับวันอังคารเนี่ยเขาเขียนบอกว่า3คูณ12นะครับ3คูณ12แล้วก็ ดูตรงนี้ต่อก่อนนะครับ10 min RBI นะครับก็คือว่า ซ้อม 3 ยกนะครับยกละ 12 นาทีนะครับพักยกนะครับระหว่างยกเนี่ยให้เราพักยกละ 10 นาทีนะครับ แล้วคราวนี้นะครับข้างในยกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็คือว่าปั่นนะครับที่โซน3นะครับ4 นาที แล้วต่อด้วยโซน4 4 นาที แล้วก็กลับมาโซน3 4 นาทีนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดภายในยกนะครับรายละเอียดภายในยกแล้วระหว่างนั้นและไอเนี่ยซ้อมตั้ง90 นาทีไอซ้อมอย่างเงี้ยมันไม่ถึง90 นาทีแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยระหว่างนั้นคือเราทำอะไรครับก็คือว่า อาจจะเป็น5 นาที 10 นาทีแรกนะครับเรา warm up ที่โซน1นะครับใช้รอบเบาๆเกียร์เบาๆนะครับรอบอาจจะประมาณ90 ขึ้นนะครับปั่นเบาๆ warm up ประมาณ 5-10 นาทีหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็อาจจะ warm up ต่ออีกนิดนึงนะครับอาจจะเป็นโซน2อีกสัก 5-10 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วเราค่อยเริ่มทำเซตพวกนี้นะครับเป็นพวก interval พวกนี้นะครับพอเราทำเสร็จแล้วนะครับยังมีเวลาเหลือนะครับยังไม่จบเราก็เหมือนเดิมครับเราก็โซน2นะครับโซน2วนกลับบ้านนะครับแล้วก็ก่อนถึงบ้านมัน 5-10 นาทีเราก็ warm down โซน1นะครับ pattern การซ้อมจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือว่า warm up โซน1ต่อโซน2นิดหน่อยนะครับแล้วก็เริ่มทำเซตเสร็จก็โซน2โซน1กลับบ้านนะครับหลักการจะแบบนี้นะครับคราวนี้เรามาดูต่อนะครับว่าวันพุธนะครับ5คูณ5นะครับ5คูณ5 min โซน3นะครับ3 min RBI คืออะไรก็คือว่าทำ5ยกนะครับยกละ5นาทีปั่นที่โซน3แล้วพักระหว่างยก3นาทีนะครับหลักการแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้สมมุติพออันนี้บอกโซน2นะครับก็คือ warm up โซน1แล้วก็ต่อโซน2ไปเลยครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเกือบครบ75นาทีเช่นไปละ70นาทีเหลือ5นาทีแล้วก็ warm down โซน1หลักการเดียวกันแบบนี้นะครับ โอเคแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูวันอาทิตย์นะครับก็คือว่าโซน3หรือปั่นกลุ่มนะครับปั่นกลุ่มเนี่ยเราจะกลุ่มไส้แตกเราจะกลุ่มหรรษาอะไรจัดได้เต็มที่นะครับเอาเต็มที่เลยนะครับวันสำหรับวันอาทิตย์นะครับหลักการคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับคือเราซ้อมหนัก2สัปดาห์สัปดาห์ที่3จะเป็นสัปดาห์พักนะครับเหมือนกันนะครับพอสัปดาห์ที่4ที่5ซ้อมหนักสัปดาห์ที่6ก็พักนะครับแล้วก็ สัปดาห์ที่ 7 ที่ 8 หนักนะครับ สัปดาห์ที่ 9 ก็จะเป็นสัปดาห์ที่เราจะแบบว่าไปวัดใจหรือว่าเราจะไปแข่งแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสัปดาห์ที่เราซ้อมเบาๆนะครับ หลักการแบบนี้นะครับ ตัวโปรแกรมซ้อมตัวนี้นะครับ ก็คือว่าผมแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ไว้ในคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ เราสามารถคลิกลิงก์เข้ามาดูเนี่ยจะเป็นตาราง Excel แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปริ้นออกไปได้ซ้อมได้อะไรได้นะครับ แล้วก็นะครับ ก็คือว่าถ้าผมมีเวลานะครับ ผมก็จะซ้อมเจ้าตามโปรแกรมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปเหมือนว่าเป็นแบบขยายความอีกทีนะครับ ว่าเช่นวันอังคารสัปดาห์ที่1อ้าวไอ้3คูณ12เนี่ยเอาซ้อมยังไงอะไรไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ตามที่ว่าผมมีเวลาผมก็ทำให้นะครับผมอันนี้เพื่อว่าเราก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะแบบดูแบบนี้ยังไม่เข้าใจนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็เนี่ยครับเดี๋ยวรอซ้อมไปพร้อมๆกับผมเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะให้ผมซ้อมไปก่อน1อาทิตย์แล้วพอมันมีคลิปแล้วเดี๋ยวคุณก็ดูตามแล้ววันนี้ทำอย่างไรอะไรอย่างไรได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัวโปรแกรมซ้อมเพื่อให้เราปั่นได้100กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นแบบคร่าวๆนะครับคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเรามาว่ากันนะครับผม โอเคนะครับ เราก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าในการที่เราจะซ้อมโปรแกรมปั่นนะครับสำหรับการที่จะทำให้เราปั่นในระยะทาง100กิโลเมตรได้เนี่ยเราทำยังไงนะครับ ก็คือว่า แถมนิดหนึ่งนะครับ เจ้าตัวรอบขานะครับ รอบขาเนี่ยเราพยายามรักษาอยู่ประมาณ 85-95 รอบต่อนาทีอยู่ประมาณนี้นะครับ ยกเว้นแต่นะครับสมมติเป็นทางขึ้นเขาลงห้วยอะไรอันนั้นตามภูมิประเทศนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องแบบว่าเท่านี้ตลอดครับ อันนั้นตามภูมิประเทศ แต่ว่าถ้าเราแบบว่าพอถึงสามารถปั่นได้ตามปกติก็ 85-95 รอบต่อนาทีนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ถ้ามีความผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โอเคนะครับ ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ทางช่องของ Training with Jack นะครับ เรามีระบบสมาชิกนะครับ เราสามารถกดปุ่มจอยตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครใช้เป็นภาษาไทยอาจจะเป็นแบบคำว่าเข้าร่วมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือว่า เป็นสมาชิกก็คือเหมือนกับว่าได้สนับสนุนช่อง Training with Jack นะครับ เรามีสมาชิกระดับเดียวนะครับ ก็คือระดับผู้มีอุปการะคุณนะครับ ก็คือว่าเราจะมีค่าสมาชิกเดือนละ 50 บาท เพื่อเป็นการสนับสนุนทรัพยากรในการทำช่องให้กับช่อง Training with Jack นะครับผม แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากรบกวนจัดการด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเราก็จะได้แบบว่าติดตามกันได้อย่างรวดเร็วนะครับผม แล้วก็นะครับเสื้อจักรยานนะครับ เสื้อจักรยาน Training with Jack นะครับ เป็นเสื้อ Aero นะครับ ก็คือว่าเราสามารถสั่งได้นะครับกับทาง ทางเพจ Facebook นะครับ Grid Jersey Design นะครับเขาก็จะเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ให้กับทาง Training with Jack นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับกับกลุ่มส่งการบ้านซ้อมปั่นจักรยานนะครับเป็นกลุ่มที่ ผู้ที่รักการปั่นจักรยานนะครับเราเข้ามารวมตัวกันนะครับเพื่อว่า มาร่วมแชร์ข้อมูลเรื่องการปั่นจักรยานมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องการปั่นจักรยานด้วยกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ